สวัสดีค่ะ มาจ้ะ วันนี้พามากินตำหน่อไม้นะคะ ตำหน่อไม้หวาน กินสดได้ นี่หน่อไม้เด้นี่ ไม่ใช่มะละกอนะ หน่อไม้ แซ่บๆ อันนี้หน้าสด หน้าสดเลย ไม่สบาย ตำเองค่ะ เป็นหน่อไผ่บงหวาน กินสดได้ <coughs> เผ็ด อย่างเผ็ดเลย ใส่พริกแห้ง 10 เม็ด <laughs> ให้พ่อปิงปิงตำให้ เผ็ดอัดจันเลยจ้า อร่อย แต่ว่าเผ็ดโพด ทำไงกินหมดคนเดียว รสชาติมันจะคล้ายๆ ยอดมะพร้าวอ่อนนะจ๊ะ สับมากินได้เลย ปอกแกะสับกินได้เลย หอมๆ หวานๆ เหมือนยอดมะพร้าวอ่อนเลย